คุณกำลังจะได้ยินเรื่องราวที่ไม่เคยมีใครตั้งใจจะเล่า โลกทั้งใบมองดูแต่พวกเขาได้ยินความจริงหรือไม่ เมื่อชายคนหนึ่งอิบราฮิม ทรอยทำลายความเงียบของเขา เขาไม่ได้เพียงแค่พูดเขาทำลายกำแพงแห่งคำโกหกนานนับศตวรรษ คำพูดของเขาไม่ใช่สุนทรพจน์ แต่เป็นการประกาศสงครามสงครามเพื่อจิตวิญญาณของทวีป เขาพูดอะไรที่อันตรายถึงเพียงนั้น และเกิดอะไรขึ้นเมื่อความเงียบถูกทำลายลงในที่สุด ติดตามต่อไปเพื่อค้นพบความจริงอันน่าตกตะลึงเกี่ยวกับอนาคตของแอฟริกา จุด อากาศชื้นร้อนอบอ้าว จุด อิบราฮิม ทรอยนั่งอยู่ในห้องที่แสงสลัว จุด กลิ่นของฝุ่นและกระดาษเก่าลอยเข้าจมูกของเขา จุด ข้างนอกดวงอาทิตย์แผดเผาหลังคาดินเผาของวากาดู จุด ข้างในความเงียบครอบงำอย่างสมบูรณ์ เขาถือแก้วน้ำไว้จุด นิ้วของเขาลูบไล้หยดน้ำที่เกาะอยู่ หยดเหงื่อเม็ดเดียวไหลลงจากขมับของเขาจุด โลกกำลังรอคอย ไมโครโฟนสีดำและเย็นเยียบวางอยู่บนโต๊ะตรงหน้าเขา เขากระแอมคอเสียงนั้นดังก้องน่าตกใจในห้องที่เงียบสงบ เขานึกถึงใบหน้าของผู้คนจุด ใบหน้าของประชาชนของเขา ใบหน้าของทหารหนุ่มที่ยืนเคียงข้างเขา ใบหน้าของผู้อาวุโสดวงตาของพวกเขาเต็มไปด้วยความหวังและความเหนื่อยล้า เขานึกถึงอดีตถึงคำสัญญาที่ให้ไว้และถูกทำลายจุด ถึงทรัพยากรที่ถูกพรากไปถึงอนาคตที่ถูกจองจำโดยผีแห่งจักรวรรดิ เขาสูดหายใจลึกๆ เขาเอนตัวไปข้างหน้า ไมโครโฟนเริ่มทำงานเสียงของเขาทุ้มและมั่นคง ดังก้องไปทั่วห้อง นานเกินไปแล้วเขาเริ่มต้นที่เราได้รับการบอกเล่าเรื่องราว เรื่องราวของความร่วมมือเรื่องราวของมิตรภาพ เขาหยุดชะงักความเงียบกลับมาแต่คราวนี้มันแตกต่างออกไปจุด มันเต็มไปด้วยความคาดหวัง แต่มันคือคำโกหก เขามองตรงเข้าไปในเลนส์กล้องดวงตาของเขาแข็งกร้าวไม่หวั่นไหว ความจริงไม่ใช่สิ่งที่น่าฟัง เขาพูดถึงข้อตกลงการเจรจาข้อสัญญาที่ซ่อนเร้น เขาพูดถึงการแสวงหาผลประโยชน์จุด เขาพูดถึงการแทรกแซงของต่างชาติในกิจการอธิปไตยของพวกเขา คำพูดของเขาดั่งค้อนที่ทุบลงครั้งแล้วครั้งเล่า เขารู้สึกถึงน้ำหนักของประวัติศาสตร์บนบ่าของเขา เขารู้สึกถึงความร้อนแรงของคำอธิษฐานเงียบๆนับพัน เขาเป็นภาชนะของความจริงที่ถูกฝังไว้มานานหลายชั่วอายุคน จากนั้นเขาก็ถึงแก่นของสารที่เขาต้องการสื่อ เขามองกล้องด้วยความโศกเศร้าอันลึกซึ้ง พวกเขาบอกว่าอยากช่วยเราพวกเขาบอกว่าเป็นหุ้นส่วนเป็นมิตรของเรา เขาหยุดชั่วครู่แววตาเหมือนมีความสงสารฉายวาบ แต่พวกเขาไม่เคยเห็นเราเป็นผู้เท่าเทียม คำพูดนั้นลอยอยู่ในอากาศดังคำตัดสินที่รุนแรง เขาสูดหายใจลึกๆอีกครั้ง และตอนนี้เรามีทางเลือก เขามองออกจากกล้องสายตาจับจ้องไปยังจุดหนึ่งในระยะไกล เราจะอยู่ในคำโกหกนี้ต่อไปจุดจุดจุด เสียงของเขาค่อยๆจางลงกล้องยังคงจับภาพใบหน้าของเขา โลกทั้งใบกลั้นหายใจดอกจัน หรือเราจะสร้างความจริงของเราเอง ความเงียบที่ตามมาดังเหวลึกมันคือสุญญากาศของเสียงที่ดึงดูดทุกประสาทสัมผัส ยืดเวลาออกไปเป็นนิรันดร์ที่เจ็บปวด มูซาผู้ควบคุมกล้องหนุ่มน้อยที่กลั้นหายใจมือของเขานิ่งบนปุ่มควบคุมโฟกัส เขาเคยทำงานกับประธานาธิบดีทรอยมาหลายเดือนบันทึกการก้าวขึ้นสู่ตำแหน่ง สุนทรพจน์และช่วงเวลาสงบเงียบของการครุ่นคิด แต่เขาไม่เคยเห็นสิ่งนี้อารมณ์ดิบที่ไม่ถูกปรุงแต่ง ความท้าทายอันลึกซึ้งนี้ ทรอยหันกลับมามองกล้องดวงตาของเขาไม่เศร้าอีกต่อไปแต่ลุกโชนด้วยไฟอันควบคุมได้ ความจริงของเราเขากล่าวเสียงของเขาดังขึ้นคือเราไม่ใช่เด็ก เราไม่ต้องการพ่อเพื่อนำทางก้าวย่างของเรา เราไม่ต้องการนายเพื่อตัดสินชะตากรรมของเราคำพูดนั้นดังก้องไม่เพียงในห้องเล็กๆที่ร้อนอบอ้าว แต่ทั่วทั้งทวีปมันคือประกายไฟที่จุดชนวนความขุ่นเคืองที่หมักหมมมานาน ความปรารถนาที่ถูกกดขี่เพื่ออิสรภาพที่แท้จริง เขาพูดถึงโซ่ตรวนทางเศรษฐกิจเงินฟรัง CFA สกุลเงินที่เขากล่าวว่าทำให้ชาติของพวกเขาต้องพึ่งพาอย่างถาวร เขาอธิบายถึงข้อตกลงการค้าที่ไม่สมดุล การขูดรีดทองคำยูเรเนียมและสายเลือดของชาติเพื่อผลประโยชน์อันน้อยนิด เขาเปิดโปงความน่าซื่อใจคดของระบบที่เทศนาเรื่องประชาธิปไตย แต่กลับหนุนหลังผู้นำที่ทุจริตเพื่อผลประโยชน์ของต่างชาติจุด ขณะที่เขาพูดห้องนั้นเหมือนจะเล็กลงผนังเหมือนจะรัดตัวเข้ามาด้วยน้ำหนักของคำพูด มูซารู้สึกถึงความร้อนจากแสงไฟจังหวะหัวใจของเขาดังก้อง นี่ไม่ใช่สุนทรพจน์มันคือการประกาศสงคราม ไม่ใช่ด้วยกระสุนและระเบิดแต่ด้วยความคิดและศักดิ์ศรี ทรอยพูดถึงทัศนคติแบบนีโอโคโลเนียนที่หลอกหลอนอยู่ในห้องโถงของอำนาจ ทั้งในปารีสและในเมืองหลวงของแอฟริกา เขาอธิบายถึงระบบที่ผู้นำแอฟริกันถูกคาดหวังให้ยอมจำนน ต้องขออนุญาตต้องยอมรับเศษเสี้ยวจากโต๊ะของนายด้วยรอยยิ้มขอบคุณ เขาพูดถึงโซ่ตรวนทางจิตใจที่ถูกหล่อหลอมมานานหลายศตวรรษ การควบคุมที่ละเอียดอ่อนแต่ร้ายกาจที่บอกชาวแอฟริกันว่าวิถีชีวิตของพวกเขาด้อยกว่า สถาบันของพวกเขาอ่อนแออนาคตของพวกเขาเป็นไปไม่ได้หากปราศจากคำแนะนำจากตะวันตก เสียงของเขามีจังหวะดังบทกวีราวกับนักเล่านิทานกำลังเล่าเรื่องความอยุติธรรมโบราณ และชัยชนะในอนาคตเขาอัญเชิญชื่อของผู้นำแอฟริกันผู้ยิ่งใหญ่ ซานคาราลูมุมบา ปูมา คนที่กล้าฝันถึงแอฟริกาที่เป็นอิสระอย่างแท้จริงและต้องจ่ายด้วยชีวิต เขาเชื่อมโยงการต่อสู้ของพวกเขากับของเขาเอง ร้อยเรียงประวัติศาสตร์แห่งการต่อต้านที่ข้ามผ่านรุ่นต่อรุ่น เขาหยุดอีกครั้งและในชั่วขณะนั้นรอยยิ้มผีแห่งความพึงพอใจฉายบนใบหน้า มันคือรอยยิ้มของชายที่รู้ว่าเขากำลังพูดสิ่งที่ต้องพูดไม่ว่าต้องแลกด้วยอะไร เขามองกล้องราวกับมองเข้าไปในดวงตาของทุกคนหนุ่มสาวบูร์กินาฟาโซมาลี ไนจีเรีย พวกเขาบอกว่าเรากำลังโดดเดี่ยว เขากล่าวเสียงของเขาเป็นเสียงคำรามต่ำ พวกเขาบอกว่าเรากำลังทำผิดพลาด พวกเขาบอกว่าเรากำลังหันหลังให้โลก แต่ข้าบอกเจ้าว่าเรากำลังหันหลังให้เพียงผู้ที่ต้องการให้เราเป็นแค่ทรัพยากร เป็นแค่ตลาดเป็นแค่แรงงานราคาถูกและหุ่นเชิดทางการเมือง จากนั้นเขากางวิสัยทัศน์ของเขาสำหรับอนาคต อนาคตที่แอฟริกาค้าขายกับแอฟริกา อนาคตที่ชาติแอฟริกันช่วยเหลือกันสร้างกันและกันให้แข็งแกร่ง อนาคตที่เด็กๆได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ภาษาและวัฒนธรรมของตนโดยไม่ต้องละอาย เขาพูดถึงสกุลเงินใหม่บล็อกเศรษฐกิจใหม่ อัตลักษณ์แพนแอฟริกันใหม่ที่หล่อหลอมในไฟแห่งการต่อสู้ร่วมกันและความเคารพซึ่งกันและกันจุด ความตึงเครียดในห้องนั้นราวกับกระแสไฟฟ้ามูซารู้สึกได้ถึงมันในกระดูกของเขา นี่ไม่ใช่แค่สุนทรพจน์มันคือแถลงการณ์มันคือแผนที่สู่โลกใหม่ ใบหน้าของทรอยผสมผสานระหว่างความมุ่งมั่นและความเหนื่อยล้า คือการต่อสู้ ริ้วรอยรอบดวงตาของเขาดูเหมือนลึกขึ้นเส้นกรามของเขาคมชัดขึ้น เขาไม่ใช่นักการเมืองที่ขัดเกลาเขาคือผู้ปฏิวัติจุด เมื่อเขากล่าวคำสุดท้ายเขาไม่ได้ตะโกนหรือโวหาร เสียงของเขาค่อยลงเกือบเป็นกระซิบแต่ทรงพลังยิ่งกว่าคำรามใดๆ อนาคตของแอฟริกาเขากล่าวไม่ได้อยู่ในปารีส มันอยู่ที่นี่ในมือของเราในใจของเราและเราจะไม่ปล่อยมันไป เขานั่งลงความเหนื่อยล้าปรากฏชัดบนใบหน้า เขาเอื้อมไปหยิบแก้วน้ำมือของเขาสั่นเล็กน้อย มูซาค่อยๆกดปุ่มหยุดบนกล้องอย่างนอบน้อม แสงแดงดับลงทำให้ห้องกลับสู่ความเงียบที่ตึงเครียดและคาดหวัง สุนทรพจน์จบลงแต่เรื่องราวเพิ่งเริ่มต้น ความจริงถูกเปิดเผยและผลที่ตามมาจะยิ่งใหญ่ ความเงียบในห้องหลังการบันทึกหยุดลงนั้นหนักหน่วงด้วยในที่ไม่ได้กล่าวออกมา อิบราฮิม ทรอยไม่ขยับสายตาของเขาจับจ้องที่หยดน้ำบนแก้วน้ำ น้ำหนักของคำพูดของเขาลอยอยู่ในอากาศจับต้องได้และหนักหน่วง มูซาผู้ควบคุมกล้องรู้สึกถึงความสั่นสะเทือนในมือขณะถอดไมโครโฟนออกอย่างระมัดระวัง เขารู้ว่าเขาเพิ่งเห็นบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ช่วงเวลาที่จะสร้างแรงกระเพื่อมไปทั่วทวีปแอฟริกาและไกลกว่านั้น นอกอาคารเล็กๆที่ดูธรรมดาเสียงของเมืองแคมเปอร์ลอยมาในสายลมยามบ่าย เสียงเรียกสวดมนต์จากระยะไกลเสียงแพะร้องเสียงค้อนของช่างตีเหล็ก เสียงประจำวันเหล่านี้ดูแปลกแยกจากคำประกาศอันยิ่งใหญ่ที่เพิ่งถูกกล่าวออกมา ราวกับว่าโลกธรรมดายังตามไม่ทันการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่เพิ่งเกิดขึ้น ไอชาที่ปรึกษาคนสนิทของประธานาธิบดีทรอยเดินเข้ามาในห้องอย่างเงียบๆ ดวงตาของเธอคมกริบและเฉลียวฉลาดจับต้องใบหน้าของทรอย ค้นหาสัญญาณของความเสียใจหรือความลังเลเธอไม่พบอะไรเลย ความมุ่งมั่นของเขาถูกสลักไว้ที่มุมปากในสายตาที่มั่นคง มันสำเร็จแล้วเขากล่าวเรียบๆเสียงของเขาต่ำ ไอชาพยักหน้าช้าๆใช่สำเร็จแล้ว และตอนนี้โลกจะตอบสนอง ทั้งคู่รู้ว่าสุนทรพจน์นี้จะจุดไฟโดยเฉพาะในฝรั่งเศส ทรอยไม่ได้เลือกคำพูดเขากล่าวหาอดีตมหาอำนาจอาณานิคมอย่างตรงไปตรงมา ว่าสานต่อระบบการแสวงหาผลประโยชน์และการควบคุม ภาพลักษณ์ของความเป็นหุ้นส่วนฝรั่งเศส แอฟริกาถูกทำลายลง ถูกแทนที่ด้วยความจริงอันดิบและไม่ประนีประนอม เราต้องพร้อมทรอยกล่าวต่อสายตาของเขาแข็งกร้าว พร้อมสำหรับการตอบโต้การกล่าวหาและความพยายามที่จะทำให้เราไม่มั่นคง ไอชาวางมือบนแขนของเขาเพื่อปลอบใจ เราพร้อมแล้วท่านประธาน ประชาชนอยู่เคียงข้างท่านพวกเขารอคอยใครสักคนที่จะพูดความจริงนี้ แต่ทั้งคู่รู้ว่าการสนับสนุนจากประชาชนแม้จะสำคัญแต่ก็ไม่เพียงพอ ฝรั่งเศสยังคงมีอิทธิพลทางเศรษฐกิจและการเมืองในภูมิภาค ผลกระทบอาจรวดเร็วและรุนแรงการถอนความช่วยเหลือการคว่ำบาตรหรือแม้แต่การแทรกแซงที่ซ่อนเร้น ไม่กี่ชั่วโมงต่อมาเป็นช่วงเวลาแห่งความวุ่นวาย สุนทรพจน์ที่บันทึกไว้ถูกเข้ารหัสอย่างระมัดระวังและส่งต่อไปยังสื่อที่เชื่อถือได้ทั่วแอฟริกา และนักข่าวสากลที่เห็นด้วยไม่กี่คน การรักษาความปลอดภัยรอบตัวทรอยถูกเพิ่มขึ้นแผนฉุกเฉินถูกทบทวน ไอชาและทรอยทำงานอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยคาดการณ์ทุกปฏิกิริยาและวางกลยุทธ์ตอบโต้ จุด เมื่อค่ำคืนเริ่มปกคลุมแคมเปอร์เงายาวทอดตัวลงบนถนนที่เต็มไปด้วยฝุ่น ทรอยปล่อยให้ตัวเองมีช่วงเวลาแห่งการครุ่นคิดเงียบๆ เขายืนอยู่ที่หน้าต่างมองลงไปยังชีวิตเรียบง่ายที่ดำเนินต่อไปด้านล่าง เขานึกถึงชาวนาที่ทำงานหนักในท้องทุ่งแม่ค้าที่ขายของในตลาด เด็กๆที่เล่นในดินโคลนเขาพูดเพื่อพวกเขาเพื่ออนาคตของพวกเขา ที่ปราศจากโซ่ตรวนของอดีต เขารู้ว่าเส้นทางข้างหน้าจะเต็มไปด้วยความท้าทาย จะมีการต่อต้านจากทั้งกองกำลังภายนอก และผู้ที่ได้รับประโยชน์จากระบบเก่า แต่เขาก็รู้สึกถึงความหวังที่พุ่งพล่าน ความเชื่อว่ากระแสน้ำกำลังเปลี่ยนแปลง จิตวิญญาณแห่งแพนแอฟริกันที่หลับไหลมานานกำลังถูกปลุกให้ตื่นขึ้น ความปรารถนาสำหรับอธิปไตยที่แท้จริงแข็งแกร่งขึ้นทุกวัน ในคืนนั้นรายงานแรกเริ่มหลั่งไหลเข้ามา สื่อหยิบยกบางส่วนของสุนทรพจน์ แพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียเต็มไปด้วยการถกเถียงอย่างเผ็ดร้อน ปฏิกิริยาเกิดขึ้นทันทีและแตกแยก ในหลายประเทศแอฟริกามีการแสดงความสนับสนุนอย่างล้นหลาม ผู้คนยกย่องทรอยเป็นวีรบุรุษเสียงของผู้ที่ไร้เสียง ในฝรั่งเศสปฏิกิริยาคือความโกรธและความไม่เชื่อ เจ้าหน้าที่รัฐบาลและนักวิจารณ์ประณามคำพูดของเขา ว่ายั่วยุและไร้เหตุผล เอกอัครราชทูตฝรั่งเศสในชาติสมมติแห่งนี้ถูกเรียกตัวกลับปารีสเพื่อปรึกษาหารือ การประชุมฉุกเฉินถูกจัดขึ้นที่ทำเนียบเอลิเซ่ ภาษาการทูตที่ประณีตถูกทิ้งไปแทนที่ด้วยการกล่าวหาและการข่มขู่ ทรอยและทีมของเขาติดตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยความกังวลและความพึงพอใจอันขมขื่น พวกเขาคาดหวังปฏิกิริยาที่รุนแรงแต่ความเข้มข้นของการตอบสนองอาจมากกว่าที่คาด จุด ในวันต่อมาสถานการณ์ยังคงรุนแรงขึ้น การประท้วงสนับสนุนทรอยปะทุขึ้นในหลายเมืองหลวงของแอฟริกา ขณะที่การประท้วงต่อต้านทรอยซึ่งมักมีขนาดเล็กและดูเหมือนถูกจัดตั้ง เกิดขึ้นในที่อื่นๆ คลื่นวิทยุเต็มไปด้วยการถกเถียงที่ร้อนแรง จากทุกฝ่ายในสเปกตรัมการเมือง ชุมชนนานาชาติแตกแยกบางชาติโดยเฉพาะชาติที่มีประวัติศาสตร์อาณานิคม แสดงการสนับสนุนอย่างระมัดระวังต่อคำเรียกร้องของทรอย มหาอำนาจตะวันตกที่มีผลประโยชน์ในภูมิภาคกลับประณามตามฝรั่งเศส ความกดดันทางเศรษฐกิจเริ่มเพิ่มขึ้น ฝรั่งเศสและพันธมิตรข่มขู่ที่จะตัดความช่วยเหลือและการลงทุน ค่าเงินท้องถิ่นผันผวนอย่างรุนแรง มีเสียงกระซิบถึงการแทรกแซงทางทหาร ที่ชวนให้นึกถึงเหตุการณ์ในอดีตที่ฝรั่งเศสเข้าแทรกแซงในอดีตอาณานิคม เพื่อปกป้องผลประโยชน์หรือหนุนระบอบที่เป็นมิตร แม้เผชิญกับความกดดันที่เพิ่มขึ้นทรอยยังคงท้าทาย เขากล่าวต่อชาติอีกครั้งเสียงของเขาสงบแต่แน่วแน่ เขาเน้นย้ำความมุ่งมั่นต่อหลักการอธิปไตยและการกำหนดตนเอง เขาเรียกร้องความสามัคคีและความยืดหยุ่น กระตุ้นให้ประชาชนยืนหยัดต่อหน้าแรงกดดันจากภายนอก จุด ในแคมเปอร์ชีวิตดำเนินต่อไปท่ามกลางความตึงเครียดที่สัมผัสได้ ผู้คนรวมตัวกันในจัตุรัสตลาดแลกเปลี่ยนข่าวสาร ใบหน้าของพวกเขาเต็มไปด้วยความหวังและความกังวล พวกเขารู้ว่าชีวิตของพวกเขากำลังจะเปลี่ยนไป ความมั่นคงในอดีตได้หายไป แต่ก็มีความรู้สึกถึงการมีอำนาจ ความรู้สึกว่าพวกเขากำลังควบคุมชะตากรรมของตนเองในที่สุด ความจริงที่อิบราฮิม ทรอยพูดออกมาเป็นคลื่นกระแทก ทำลายความเงียบและบังคับให้โลกเผชิญหน้ากับความจริงที่ไม่น่าพอใจของแอฟริกาหลังอาณานิคม อนาคตยังไม่แน่นอนแต่สิ่งหนึ่งชัดเจน ระเบียบเก่ากำลังพังทลายและยุคใหม่กำลังเริ่มต้น ความเงียบถูกทำลายและการสนทนาแม้จะยากลำบากก็เริ่มต้นขึ้นอย่างจริงจัง ในหลายประเทศแอฟริกามีการแสดงความสนับสนุนอย่างล้นหลาม ผู้คนยกย่องทรอยเป็นวีรบุรุษเสียงของผู้ที่ไร้เสียง ในฝรั่งเศสปฏิกิริยาคือความโกรธและความไม่เชื่อ เจ้าหน้าที่รัฐบาลและนักวิจารณ์ประณามคำพูดของเขา ว่ายั่วยุและไร้เหตุผล เอกอัครราชทูตฝรั่งเศสในชาติสมมติแห่งนี้ถูกเรียกตัวกลับปารีสเพื่อปรึกษาหารือ การประชุมฉุกเฉินถูกจัดขึ้นที่ทำเนียบเอลิเซ่ ภาษาการทูตที่ประณีตถูกทิ้งไปแทนที่ด้วยการกล่าวหาและการข่มขู่ ทรอยและทีมของเขาติดตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยความกังวลและความพึงพอใจอันขมขื่น พวกเขาคาดหวังปฏิกิริยาที่รุนแรงแต่ความเข้มข้นของการตอบสนองอาจมากกว่าที่คาด จุด ในวันต่อมาสถานการณ์ยังคงรุนแรงขึ้น การประท้วงสนับสนุนทรอยปะทุขึ้นในหลายเมืองหลวงของแอฟริกา ขณะที่การประท้วงต่อต้านทรอยซึ่งมักมีขนาดเล็กและดูเหมือนถูกจัดตั้ง เกิดขึ้นในที่อื่นๆ คลื่นวิทยุเต็มไปด้วยการถกเถียงที่ร้อนแรง จากทุกฝ่ายในสเปกตรัมการเมือง ชุมชนนานาชาติแตกแยกบางชาติโดยเฉพาะชาติที่มีประวัติศาสตร์อาณานิคม แสดงการสนับสนุนอย่างระมัดระวังต่อคำเรียกร้องของทรอย มหาอำนาจตะวันตกที่มีผลประโยชน์ในภูมิภาคกลับประณามตามฝรั่งเศส ความกดดันทางเศรษฐกิจเริ่มเพิ่มขึ้น ฝรั่งเศสและพันธมิตรข่มขู่ที่จะตัดความช่วยเหลือและการลงทุน ค่าเงินท้องถิ่นผันผวนอย่างรุนแรง มีเสียงกระซิบถึงการแทรกแซงทางทหาร ที่ชวนให้นึกถึงเหตุการณ์ในอดีตที่ฝรั่งเศสเข้าแทรกแซงในอดีตอาณานิคม เพื่อปกป้องผลประโยชน์หรือหนุนระบอบที่เป็นมิตร แม้เผชิญกับความกดดันที่เพิ่มขึ้นทรอยยังคงท้าทาย เขากล่าวต่อชาติอีกครั้งเสียงของเขาสงบแต่แน่วแน่ เขาเน้นย้ำความมุ่งมั่นต่อหลักการอธิปไตยและการกำหนดตนเอง เขาเรียกร้องความสามัคคีและความยืดหยุ่น กระตุ้นให้ประชาชนยืนหยัดต่อหน้าแรงกดดันจากภายนอก จุด ในแคมเปอร์ชีวิตดำเนินต่อไปท่ามกลางความตึงเครียดที่สัมผัสได้ ผู้คนรวมตัวกันในจัตุรัสตลาดแลกเปลี่ยนข่าวสาร ใบหน้าของพวกเขาเต็มไปด้วยความหวังและความกังวล พวกเขารู้ว่าชีวิตของพวกเขากำลังจะเปลี่ยนไป ความมั่นคงในอดีตได้หายไป แต่ก็มีความรู้สึกถึงการมีอำนาจ ความรู้สึกว่าพวกเขากำลังควบคุมชะตากรรมของตนเองในที่สุด ความจริงที่อิบราฮิม ทรอยพูดออกมาเป็นคลื่นกระแทก ทำลายความเงียบและบังคับให้โลกเผชิญหน้ากับความจริงที่ไม่น่าพอใจของแอฟริกาหลังอาณานิคม อนาคตยังไม่แน่นอนแต่สิ่งหนึ่งชัดเจน ระเบียบเก่ากำลังพังทลายและยุคใหม่กำลังเริ่มต้น ความเงียบถูกทำลายและการสนทนาแม้จะยากลำบากก็เริ่มต้นขึ้นอย่างจริงจัง โลกกำลังรอคอยบทต่อไปของเรื่องราว เมื่อแอฟริกาได้รับพลังจากคำพูดของชายคนหนึ่งเริ่มกำหนดเส้นทางของตนเอง ดอกจัน ไม่กี่สัปดาห์กลายเป็นเดือน คลื่นกระแทกจากสุนทรพจน์ของทรอยกลายเป็นความจริงใหม่ ที่ตึงเครียดและไม่แน่นอน การข่มขู่เรื่องการคว่ำบาตรกลายเป็นจริง เป็นการโจมตีที่เจ็บปวดแต่ไม่ถึงตายต่อเศรษฐกิจของชาติ ความช่วยเหลือจากบางชาติตะวันตกถูกตัดขาด แต่ในที่ของมันเครือข่ายความเป็นหุ้นส่วนใหม่กับชาติแอฟริกาอื่นๆ และพันธมิตรนอกตะวันตกเริ่มผลิบาน คนหนุ่มสาวของชาติกระตือรือร้นจากจุดยืนอันท้าทายของผู้นำ เริ่มเคลื่อนไหวเปิดตัวโครงการรากหญ้าเพื่อส่งเสริมธุรกิจท้องถิ่น และลดการพึ่งพาสินค้าต่างชาติ ค่าเงินแม้ยังผันผวนแต่ไม่ใช่สัญลักษณ์ของการยอมจำนนอีกต่อไป มันกลายเป็นเครื่องมือแห่งความภาคภูมิใจของชาติ อิบราฮิม ทรอยจากบุคคลที่ไม่ค่อยเป็นที่รู้จัก กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งทวีปเขาคือสายล่อฟ้าสำหรับทั้งคำสรรเสริญและคำประณาม แต่ข้อความของเขาได้หยั่งราก เขาไม่ใช่แค่ผู้นำของประเทศอีกต่อไป เขาเป็นตัวแทนของจิตสำนึกแพนแอฟริกันใหม่ เขาเป็นสัญลักษณ์ของรุ่นที่ไม่ยอมรับสภาพเดิมอีกต่อไป เย็นวันหนึ่งเมื่อดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าเหนือวากาดู เมืองถูกปกคลุมด้วยแสงสีทองทรอยยืนอยู่บนระเบียงของที่พักประธานาธิบดีอันเรียบง่าย อากาศเต็มไปด้วยเสียงของชีวิตยามเย็นเสียงพูดคุยของครอบครัว เสียงหัวเราะของเด็กๆ เสียงครางเบาๆของเมือง ที่กำลังกำหนดเส้นทางของตนเองเป็นครั้งแรกในรอบนาน เขามองเห็นเด็กชายคนหนึ่งเตะลูกฟุตบอลเก่าๆบนถนนด้านล่าง ใบหน้าของเด็กเต็มไปด้วยความสุขเด็กชายนั้นคืออนาคต ไอชาเข้ามาร่วมที่ระเบียงใบหน้าของเธอผสมผสานระหว่างความเหนื่อยล้าและความพึงพอใจ ตัวแทนจากบล็อกเศรษฐกิจใหม่ตกลงตามเงื่อนไขของเราแล้วเธอกล่าวเงียบๆ เรากำลังก้าวไปข้างหน้า ทรอยพยักหน้าสายตายังคงจับจ้องเด็กชายด้านล่าง เขารู้ว่าการต่อสู้ยังไม่จบ จะมีอีกหลายความท้าทายข่มขู่และการทรยศ แต่เป็นครั้งแรกเขารู้สึกถึงความสงบอันลึกซึ้ง คำโกหกถูกเปิดโปงความเงียบถูกทำลาย และความจริงแม้จะยากลำบากก็เป็นของพวกเขาในที่สุด อนาคตไม่ได้ถูกการันตีแต่เป็นของพวกเขาที่จะสร้าง ทีละก้อนอิฐด้วยความเจ็บปวด มันคืออนาคตที่เกิดจากศักดิ์ศรีไม่ใช่การพึ่งพา